กำเนิดพลังทูตสวรรค์ 6 ปีก Lauriel ใน 1,000 ปีนะครับจะมีการกำเนิดทูตสวรรค์ 6 ปีกเพียง 1 ครั้งเท่านั้น ซึ่งเขาว่ากันว่านะครับทูตสวรรค์ 6 ปีกเนี่ยนะฮะจะมาพร้อมกับพลังงานยิ่งใหญ่ ทุกคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับได้แต่ตั้งความหวังว่าทูตสวรรค์ที่เกิดมารอบนี้นะฮะจะเป็นทูตสวรรค์ 6 ปีกนะครับเพื่อที่จะได้ใช้พลังนั้นหยุดยั้งสงครามระหว่างแสงสว่างและความมืดครับ Lauriel เติบโตขึ้นมากับการเฝ้าดูของทูตสวรรค์คนอื่นๆอย่างห่างๆครับกาลเวลาผ่านไปนานหลายปีครับ Lauriel เติบโตขึ้น แต่ก็ไม่มีวี่แววที่จะแสดงพลังอะไรออกมาเลยครับและยิ่งกว่านั้นนะฮะ Lauriel ยังเป็นทูตสวรรค์คนเดียวที่กลัวความสูง แล้วก็บินไม่คล่องเหมือนคนอื่นๆทำให้ทูตสวรรค์คนอื่นๆมอง Lauriel เป็นตัวตลก จะมีก็เพียงแต่เทวดาตัวน้อยอย่างแองเจโลครับที่คอยปลอบใจ Lauriel อยู่เสมอๆ Lauriel บ่นกับแองเจโลว่านางฟ้าที่บินไม่ได้อย่างข้าจะต่างอะไรกับมนุษย์เดินดิน ยังไม่ทันสิ้นเสียงก็ได้มีปีศาจตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาและจับตัวแองเจโลลงไปในเหวลึก Lauriel จ้องมองไปในเหวนั้น และตัดสินใจกระโดดลงไปทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองยังบินไม่คล่อง เพื่อหวังจะช่วยเพื่อนรักของเขา ทันใดนั้นเองปีกทั้งสองปีกของเขาก็ได้เปล่งแสงสว่าง และเปลี่ยนเป็น 6 ปีกในทันตา ใช่ครับทูตสวรรค์6ปีกได้กำเนิดขึ้นแล้ว Lauriel ใช้พลังอันยิ่งใหญ่สังหารปีศาจและช่วยเพื่อนรักของเขาขึ้นมาจากเหวลึกได้ หลังจากนั้น Lauriel ก็ได้รับขนานนามว่าทูตสวรรค์ที่แกร่งกล้าที่สุด